สวัสดี สวัสดีเช้าวันสีฟ้านะคะ บรรยากาศฝนตกพรำๆค่ะพี่น้อง นี่ ต้นไม้ ต้นไม้ใบไม้สดชื่น ชื่นมากมาย ได้ฝนเนาะ ได้ฝน ได้ฝน ได้ฝนสดชื่นมากมาย แต่งานเราก็จะเพิ่ม เนาะ งานเล็ม <laughs> งานเล็มรั้ว เล็มรั้วเราก็จะเพิ่ม ดูสิ เจริญงอกงาม ยาวออกมาเกินพิกัดแล้ว นี่ค่ะ หลากสีเลย ต้นไม้บ้านเรา สดชื่นค่ะ เพื่อนๆ สดชื่น สดชื่น ทุกพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝนตกทั่วฟ้าไหม ตกทั่วฟ้าไหมคะ นี่บรรยากาศที่บ้านเรา ในวันที่ฝนตกพรำๆ ที่ร่วงก็ร่วงไป ที่ออกใหม่ก็ กำลังเบ่งบานดอกไม้ ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ด้วยรักและห่วงใยนะคะ